เรื่องหนึ่งที่ออยลงคลิปนะคะ เป็นคลิปจิหมิงเล่นกับอาเจิ้น ซึ่งอาเจิ้นนอนคว่ำอยู่นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามว่า เอ้ยน้องนอนคว่ำได้แล้วหรอ เออ นะคะ อันนั้นเนี่ยคือออยจับคว่ำเองอะค่ะ ถ้าถามความคิดเห็นออยว่าเราจะจับลูกนอนคว่ำได้เมื่อไหร่เนี่ย ออยว่าตั้งแต่แรกเกิดก็จับคว่ำได้แล้วนะคะ เอ่อ ของอาเจิ้นเนี่ยตอนอายุหนึ่งวันน่ะ ตอนนั้นนางมีภาวะหายใจเร็วใช่ปะ ต้องอยู่ตู้อบ ตอนที่ออยไปเยี่ยมอ่ะ พยาบาลเขาก็จับนอนคว่ำอยู่นะ ไปเยี่ยมลูกเห็นลูกแล้วลูกก็นอนคว่ำอยู่ ออยว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย คงเป็นเพราะเขาต้องเจาะสายน้ำเกลือด้วยหรือเปล่านะคะ มันต้องดามแขน มันต้องดามแขนเอาไว้อ่ะ เออ นะคะ พยาบาลเขาก็เลยจับท่านอนคว่ำมันจะสะดวกกว่าหรือเปล่า เออ นะ ออยก็ว่า พยาบาลเด็กอะค่ะ เขาอยู่กับเด็กวนมาวนไป เขาก็เลยชำนาญ เออ เขาก็เลยจับลูกเรานอนคว่ำเนาะ แต่ว่าพอเรากลับมาบ้านเนี่ย แม่มือใหม่อ่ะ ออยว่าส่วนมากอ่ะ จะไม่ค่อยกล้าจับลูกตัวเองนอนคว่ำกันหรอก ใช่ไหม เออ เพราะออยก็รู้สึกอย่างนั้นไงแรกๆ พอรับลูกกลับมาบ้านแล้ว เราก็เออให้เขานอนหงายอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่กล้า ยังไม่กล้าจับลูกนอนคว่ำ เพราะว่าเราดูแล้วเขาคอไม่แข็งอ่ะ ใช่ไหม ถ้าเราทำผิดท่าเนี่ยกลัวลูกคอจะหัก แล้วก็กลัวลูกหายใจไม่ออกด้วยใช่ไหมคะ ส่วนตัวออยเนี่ย คนโตคนเล็ก เอ่อ ทั้งสองคนเลย ออยก็จับคว่ำตั้งแต่เขาสะดือหลุดอ่ะ ตอนเขาสะดือยังไม่หลุดเนี่ย ไม่กล้าไปรบกวนอะไรตรงนั้นมากไง กลัวมันจะไปดัน กลัวเขาจะเจ็บอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ พอสะดือหลุดแล้วมันก็เหมือนกับมันไม่มีอะไรกดทับอ่ะ มันไม่มีอะไรต้องระวังอะนะคะ ก็เลย เอ่อ พอสะดือหลุดแผลแห้งเนี่ย เราก็ เอ่อ ค่อยๆเริ่มจับคว่ำนะคะ แต่ไม่ได้ให้หลับยาวตอนกลางคืนในท่าคว่ำตลอดเวลานะคะ เพราะว่า เอาจริงๆกลัวลูกเมื่อย แค่นั้นนะไม่มีอะไรมาก คือเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นลูกเราก็คงจะเมื่อยอะนะคะ ออยก็ให้นอนคว่ำ ถ้าเขาหลับเนี่ย สักประมาณ สิบนาที ยี่สิบนาที ออยก็จะจับมานอนหงาย หรือไม่ก็นอนตะแคงเปลี่ยนท่าให้เขาอะค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยออยจะให้เขานอนหมุนไปหมุนมาหลายท่าหน่อย นอนหงายบ้าง นอนตะแคงซ้ายตะแคงขวา แล้วก็นอนคว่ำบ้างนะคะ ที่ออยจับลูกคว่ำบ้าง ตะแคงบ้างเนี่ย เพราะความคิดของเราแบบพื้นๆเลยอย่างที่ออยบอกคือ รู้สึกเมื่อยแทนลูก ถ้าเห็นลูกนอนหงายอยู่ท่าเดียวนะคะ <laughs> ออยก็จะจับตะแคงซ้าย ตะแคงขวา จับนอนคว่ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่หลักๆเนี่ยยังอยู่ที่นอนหงายเป็นส่วนมากนะคะ เดี๋ยวเขาพลิกตัวเองได้เมื่อไหร่เนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยปล่อยให้เขานอนท่าที่ตัวเองถนัดแล้วกันเนาะ <laughs> ถามว่าให้นอนคว่ำให้นอนตะแคงในเกี่ยวกับเรื่องหัวทุยไหม <laughs> ออยว่ามันก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยหลักเกณฑ์แล้วเนี่ย โดยเชิงวิทยาศาสตร์ โดยโดยเชิงการแพทย์แล้วเนี่ย เขาบอกว่าศีรษะของเด็กเนี่ย มันถูกกำหนดรูปรูปร่างของศีรษะเนี่ยมันถูกกำหนดมาจากพันธุกรรมของพ่อของแม่อยู่แล้วอะใช่ปะเออนะคะแต่ว่าจากประสบการณ์ของออยอะตอนที่เลี้ยงลูกคนแรกอะค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ออยปล่อยให้ จี้หมิงนอนหงายอย่างเดียวเลย แล้วมาสังเกตแล้วรู้สึกว่าหัวเขาเนี่ยด้านหลังที่เขานอนทับเนี่ยมันเป็นรอยกดทับแบนๆนิดนึง เออก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราปล่อยให้ลูกนอนหงายไปตลอดมันก็อาจจะมีผลทำให้ลักษณะหัวข้างหลังอะแบนบ้างเล็กน้อยนะคะก็เลย จับตะแคงบ้างนะคะ <laughs> เออจับนอนตะแคงซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะแล้วก็จับนอนคว่ำบ้างแต่หลักๆก็ยังนอนหงายอยู่นะตอนเนี้ย คนโตสองขวบแล้วออยก็ว่าหัวเขาก็สวยนะ โอเคเลยอะไม่แบนนะคะแล้วคนเล็กเนี่ยก็ตั้งใจจะเลี้ยงแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะส่วนหมอนที่ออยใช้เนี่ยออยก็ใช้เป็นหมอนฟองน้ำสำหรับเด็กธรรมดาธรรมดาค่ะไม่ได้ใช้แบบหมอนหัวทุยราคาสูงๆโดยเฉพาะนะคะ